พี่ปอนเดี๋ยวงานเนี่ยผมแสดงเอง
ได้
สวัสดีครับ เอ้ยคุยวะเอ้ย
เฮ้ยพ่อไงควาย
หาตั้งนานแล้วนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดิ หยอง
ไอ้หยองไอ้หยอง
เฮ้ย
เฮ้ยหนูจะเป็นคนดัง
ใช่น้องพรุ่งนี้เองตื่นมาหน้าฟีดเองเต็ม TikTok อ่ะ
เอ้ยเอ้ยไอจีแซดแซด
เอ้ยแจกแจกว้าเหรอ
เฮ้ย
เอาแจกแจกว้าเหรอ
เอ้าเผื่อมีคนฟอลมาไง
อ่าได้เดี๋ยวจัดให้ได้เดี๋ยวตั้งไว้เป็นปกคลิปเลย
พี่
ได้จัดย่อมย่อมจัดให้ได้อ่ะ
พี่ TikTok พี่คืออันไหนอะ
ไม่บอก
เดี๋ยวเจอรีดนะ
เดี๋ยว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 พรุ่งนี้ก็ฟีดแล้วอ่ะ
ทุกคน
ไม่บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ฟีดแล้ว
เอ้ย TikTok เอาพี่ไป search ใน Google
คนดังไม่พูดงี้เหรอวะ
มันไม่เจอหรอก
เฮ้หาหา
เอา เอาเอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ คือ เนี่ยมี เอฟ ซี คนหนึ่งอ่ะเขาอยู่กรุงเทพนะทีเนี้ยเขาบอกอยากเที่ยวสยาม ใช่ปะมีที่ไหนแนะนำเขาให้เขาเที่ยวไหม
ที่สยามเหรอ
ที่ไหนก็ได้อ่ะ
ที่แฟชั่น
แฟชั่นไหนวะ เพราะ
เฮ้หนูจะเป็นคนดัง
ใช่อะน้อง
เดี๋ยวหนูบอกเพื่อนก่อน
เฮ้ยเชียละ เชียละ
เอางี้ เอาอย่างนี้นะ เองอยู่รามอินทราใช่ปะ
อยู่นวมินทร์
แล้วสอบ เออเออเออนั่นแหละแล้วไปอันนี้ต่อยมวยมาเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บเจ็บตรงไหน
เจ็บทั้งตัว
แล้วไม่ต่อยทำไม
เก่งไงพี่พี่พี่คิดว่าเพื่อนหนูจะรับไหมจะไปบอกเพื่อนว่าหนูเป็นคนดัง
ควยขายฝัน
เอ้ยอย่านะอย่าอย่านะอย่านะอย่านะพี่ปัดหนีนะพี่ปัดหนีนะ
โอเคงั้นมาละ
อ่าต้องงี้ คือ คือ อยากรู้ไหมพี่อายุเท่าไหร่
เท่าไหร่
ดูใต้คอมเมนต์
หนูฟังทุกเพลงหนูฟังทุกแนวเลย
อันนี้ อันนี้ตัวเลขอายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบหกค่ะ
สิบหก โอ้โหพี่สวัสดีครับ
ยังกล้าเรียกเขาตัวเล็กอยู่ไหม
สวัสดีค่ะ
<laughs> ตัวเล็กอ่าเรียกเหมือนเดิมตัวเล็ก ตัวเล็กอยู่อยู่จังหวัดอะไรอะตัวเล็ก
อยู่ประจวบค่ะ
ประจวบไกลอยู่ก็ไกลอยู่
เฮ้ยเอาดี
ได้อยู่ฮะ
พี่อยู่เชียงใหม่
โอ้ยเชียงใหม่
เออหนุ่มดอยอ่ะ โอ้
เชียงใหม่เฉย
และแหละ
ใจ
และแหล่ได้มึงอ่ะ หูไม่อะไรเหี้ย
อ่าลา
วัยรุ่น
ฮัลโหล
เออ ไปไป ครับ
เจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ สายน้ำบึง
เธออาย
พี่ครับพี่ครับ
ว่าไงน้องรัก
ว่าไงน้องว่าไงน้องรัก
อยู่ไหนครับ
อะไรนะ
สแกนแม่เหมยควายปัญญาอ่อนเหี้ย
แกเหรอแกเหรอ
เป็นควายอะไรเป็นควายอะไร
น้องน้องรักพี่พี่ พี่มีกิจกรรมให้เองทำ
ทำอะไรครับ
มองขึ้นไปบนเพดานหน่อย มันได้ยินด้วย
มันไม่ได้ยินหลายคนแล้ว ให้มันด่าคืนกันดิ
สวัสดีครับพี่อิว ฮัลโหลสลามอะลัยกุม
ควายอะไรทรงทรงแล้วมึงเหรอ
สลามอะลัยกุมแมน สลามอะลัยกุม
Meanwhile.
เนาะแม่มึงอ่ะ
เฮ้ย
เออเว้ย
โอ้ยย้ายย้ายไปอยู่ไทยเหรอ โอ้ย fucking you fuck man
อ้าวเหมือนพ่อ
แค่ถือโชว์หรือเปล่าไอ้เหี้ย
มึงคอยาวพี่
ฮะ
เออเปล่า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 เมื่อกี้คุยคนต่างชาติมาฟังไม่รู้เรื่องเลยเลยด่านิดนึง
โอ้ อันนี้คือทำอะไรกันอยู่อะ
เฮ้ยเขามือเก่งจังวะ
อันนี้ดูทีวีอยู่แล้วเล่นเล่นโอมิไป
ทำทำไมไหนลองทำงี้ดิหันหันหันคอขึ้นเนี่ยหันคอ เหมือนเหมือนเหมือนอันเนี้ยไดโนเสาร์คอยาวเลยอะ เหมือนไดโนเสาร์คอยาวเลยอันนี้หลุดมาจากจูราสสิกเวิลด์ปะเนี่ย
<laughs>
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ cast เกมอยู่ไม่ได้หรือว่าเอ้ยอันนี้แบบทำช่อง YouTube หรืออะไรปะเนี่ย
ใช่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 
หาพ่อมึงดูอ่ะน้อง
ใช่
อยู่ไหมเนี่ย
เฮ้ยแบงค์อย่า
ใช่ใช่เราทำอยู่
โอ้ my god
เออ เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ
เงียบเงียบเงียบ
สวัสดีครับ
เป็นไงคะ
ทำไมอยู่อ่ะ
โอ้โห
อยู่กับใครอ่ะพี่
เอาเป็นล็อกเลยอ่ะ
เงียบไป
หลายคนเลย
ใช่หลายคน
มีกี่คนอ่ะไหนไหนลองนับให้ให้ดูหน่อย
ก็มีหลายคนไง
เราเราก็อยู่หลายคน
ห้าห้า
ดูดูนมหน่อยครับดูนมหน่อยครับ
ไม่ถึง
ห้าสามสามคนถึงปะ
ถึง
ก็สามคนแหละ
ก็หลายคน
ก็ ห้าคนถึงปะ
ก็มันไม่ใช่คนเดียวไงมันก็หลายคนอ่ะ
ห้าหรือหกคน
เอางี้คือผม ผมผมผมก็อยู่หลายๆคนผมอยู่อันเนี้ยประมาณห้าหกห้าหกผมห้าหกผมห้าหก หกใช่ผมห้าหก
ไม่ใช่สี่เก้าเหรอ
ห้าหกพี่ผมห้าหกไม่ปัดเลย
ใครอะไร
มันเย็ดตูดผมอ่ะว่าผมเจ็บแค่ไหน
ผมผมมีตังค์อยู่แค่ร้อยแปดสิบอ่ะ แล้วทีนี้ผมก็ซื้อแก๊สเขาไปขวดนึงอ่ะ
เยี่ยมเย็ดตูดกู
ผมให้ผมให้แบงค์ไปขวดนึงแล้วผมไม่มีตังค์อะพี่เนี่ยผมหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ แล้ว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 ให้เอาไปเท่าไหร่ละ
เขาเขาเขาจะไม่ยอม คือเขาเขาอยากได้อีกเพิ่มอ่ะ คือผมไม่มีแล้วอ่ะ